ก็จะของดใช้เสียงวรรณยุกต์ สักเล็กน้อย มือลงในแถวขวาซ้ายหัน ตรงหน้าวัทยาหัน ท่านนายกมือลงปลดป่วยครับ ครับท่านประธานเชิญถ้วยรางวัลประดิษฐานด้านขวาของพระบรมฉายาลักษณ์ของพระฉายาลักษณ์ครับ ความเคารพ พระฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีตรงหน้าวัทยาไป มือลง
ที่ระบบของพวกตับมันจะเมตาบอลิซึมไม่ดีอะครับผม
ครับลำดับการพิธีอัญเชิญถ้วยแล้วนะครับอันนี้เป็นในส่วนของการที่ถ่ายภาพ นะครับมีมวย มีร้านค้า หน้าบันไดเสร็จแล้ว ผมก็จะสั่งมือลงขวาลำดับการพิธีอัญเชิญถ้วยแล้วนะครับอันนี้เป็นในส่วนของการที่อนุรักษ์ควายไทยพัฒนาขึ้นมาอยู่โดยตลอดเพื่อให้ลูกหลานได้สืบเนื่องต่อไปกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี แถว องค์ เรียนเชิญท่านผู้ว่าเปิดตัวครับ พระ ครับเล็งบรมราชกุมารีทั้งหมดแถว องค์ถวายคำนับครับ
เพื่อเป็นการส่งเสริมการตลาดสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรจากมูลค่าเพิ่ม
ท่านนายก อบตเมืองเก่ากบินทร์บุรีนะครับ แล้วก็ท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านผู้แทน ผู้บังคับการตำรวจภูธรปราจีนบุรีท่าน ท่านปศุสัตว์จังหวัดท่านผู้แทนในอำเภอนะครับท่านผู้อำนวยการ สำนักงานรวมถึงการประกวดควายไทยควายงามชิงถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีณบัดนี้ครับขอบคุณมากครับ
เรียนเชิญนะผู้ว่าตีกลองสามครั้งครับผมลั่นกลอง อีกครั้งหนึ่งครับผม ครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับผมแต่สองปีณทุ่งที่เป็นสนามรบในสมัยสมเด็จพระนเรศวรณหนองน้ำดีท่านรองผู้กำกับการนะครับให้เกียรติเดินทางมานะครับเดี๋ยวผมจะ
เบอร์สิบสี่ทองแท้ครับทองแท้ บ่อทอง
บ่อทองครับ มาไหมครับบ่อทอง
มาครับ
ก่อนมาไหมครับ
มาครับ เบอร์ยี่สิบหกขุนเขาครับ
ขุนเขาครับผม
จากค่าย เรียนเชิญคณะกรรมการทั้งสามท่านมาถ่ายภาพด้วยครับ ลืมไปฮะปกติแล้วกรรมการทั้งสามท่าน อันนี้คือควายดำนะฮะเพศผู้ควายน้ำนมอายุไม่เกินสิบแปดเดือนนะครับ
มาจากฟาร์มไหนครับ
ที่ลงทะเบียนไว้สามสิบกว่าตัว
ที่ไหนครับ ชื่ออะไรครับ
เช็คไปยังฮะเบอร์หนึ่งฮะ
อายุกี่ปีครับ
เงินมังกรมานะครับเงินมังกรยกมือครับเจ้าของควายครับมาแล้วครับ
เคยประกวดมากี่ครั้งครับ
ขุนล่ำฮะ มาแล้วครับเบอร์สอง
ไปเจอกันที่เต็นท์ได้เลยนะครับ ส่วนผสมจริงนะครับอยู่ที่ ห้าพัน เป็นควาย smooth นะครับบั้นบั้นท้ายดีกล้ามเนื้อเยอะนะครับ
ครับ
แล้วก็
นี่คือ
คืนนี้ตะวันฉายนะครับผม
จำได้ฮะตอนนั้นไปซื้อตะวัน
บุรีโดยเฉพาะครับ เพราะว่างานอื่นเราก็ไม่เคยไป อันนี้ก็เป็นลูกนี้ก็จะเป็นลูกตะวันฉายนะครับเด่นตะวันแล้วก็สังเกตท้ายนะครับ จะปรับได้
ผมแมนมณีวันนะครับจากกุ้งนำฟาร์มควายงามเมืองพญาแลวันนี้เอาเจ้าขุนไกรนะครับเข้ามาร่วมงานที่นี่นะครับขุนไกรนี้อายุสามปีสามเดือนนะครับเป็นลูกของพ่อวันชนะ นะครับแล้วก็แม่เพชรเชียงคำ นะครับความโดดเด่นของเขาคือ หนังหนา ขาใหญ่นะครับหลังตรง หน้าหล่อนะครับ ก็น่าจะครับ <laughs> นี่คือเล่นมิวสิกวิดีโอเพลง ยืนหนึ่งเป็นเขา ยืนเมาเป็นอายครับฝากพี่น้องติดตามวันที่ สิบเจ็ด นี้ on air ทั่วโลกนะครับ ครับผม ขอบคุณมากครับ
เอาเอาเพลงที่พูดอ่ะสักหนึ่งเพลงนิดนิดหนึ่งก็ได้ครึ่งเพลงอ่ะเมื่อกี้
ยืนหนึ่งเป็นเขา ยืนเมา ก็คงเป็นอาย เมื่อเจ้าผูกแขนป้อนไข่ ไอยืนห้องไห้น้ำตาพัง ยาว ตอนเขาอ่านควันไอยืนให้กลั้นกอดขวดเหล้าขาวเอ็นเมา บังเขา กอดนา
นี่คือนักร้องมหาชน จริงๆฮะ
ขอบคุณครับ
ครับขอขอบคุณเจ้าขุนไกรนะครับผมและพี่แมนมณีวันครับผม
นะครับนี่ควายพัฒนายุคใหม่ อนาคตอยากหาควายคง
ฟาร์มไหนครับ
ชัยชนะควายฟาร์มควายงามชัยชนะค่ะโคราช
วันนี้ชนะใช่ไหม
มือหนึ่งนั้นเจ้าของว่าสิ
ชื่ออะไรครับ
ตอนนี้ลูกเป็นลูกตะวันฉาย
ไปแทน
น้องไอ้นี่
สิ่งที่ยัง
นายกระต่ายทองค่ะ
ควายเลยทางเลยให้
วันนี้ได้ที่หนึ่งเลยใช่ไหม
มันเปลวควายจะป้าดอกมาเลี้ยง
หมายเลขยี่สิบสี่ ก้องพระนครครับจาก
นะครับ อีกที หมายเลขห้านี่มาจากไหนควายชื่ออะไรลูกลูกตัวไหน
แป๊บนึงนะครับ
ขวางทางเดินของควายออกนะครับบริเวณนั้นข้างอัฒจันทร์ขอความกรุณาขยับรถเดี๋ยวนี้เลยครับ
ฉายกับแม่มะลินะครับจากทอชม
ครับ
หมายเลขเจ็ดนะครับกระทิงทองนะครับผมเป็นลูกของพ่อบิ๊กเบิร์ดนะครับกับแม่ถุงผมเป็นลูกของพ่อบิ๊กมินกับแม่นาเดียนะครับจาก สองครับ
นะครับเดี๋ยวนี้ท่านเป็นคนฉะเชิงเทราแล้วไม่ใช่คนสกลนครอีกต่อไป แต่ได้คือการเข้าใจกัน นะครับเข้าใจการอำนวยความสะดวกไม่ใช่นะเยอะนะชมบุรีหลายแน่ครับก็อีสานพูดได้เยอะ
น้อยนะครับ
ครับ
คือพอพอ
เจ้าของฟาร์ม เราช่วยบอกเมื่อกี้ตัวเลขเท่าไหร่นะห้าสิบล้าน
ห้า
ห้าสิบล้านนะครับไม่ใช่ห้าไม่ใช่ห้าล้าน ขั้นต่ำนะขั้นต่ำห้าสิบล้านนี่ยังไม่ปล่อยยังไม่ปล่อยห้าสิบล้านไม่ปล่อยยังไม่ปล่อย
ควายลูกผสมครับ เยอะๆขายเนื้อก็ขาย
ขายครับ
พอแพงก็อยากได้ซื้อแพง
ซื้อครับ
ควายตัวเดียวกันราคาลง รีบขาย
ที่มีจุดเด่นคือหน้าเขาหน้าหล่อแล้วก็ ลักษณะ
ผมมีความเป็นตัวผู้ ครับ
ตัวหนึ่งแล้วมาเลยครับ มีน้ำเชื้อชุดเท่าไหร่ ผสมรับจ้าง
หยก
ผสมจริงไหม
เจ้าหยกอันครับ
เจ้าหยกอะไรนะฮะ
หยกสุวรรณ
หยกสุวรรณอ่า
เพชรลำโขงครับเดี๋ยวมารู้จักควายเผือกตัวนี้หน่อยครับว่าชื่ออะไรมาจากที่ไหน
วันนี้
มักดีมักสาวใส่ยิน
อ่าเราใช้เป็นวิธีการ ฝากเลี้ยงนะครับวันละสองร้อยบาทนะครับ
นะทุกคนอย่าเห็นว่าทำไมควายตัวเล็กนะครับตัวเล็กนะครับ
ไปต่อฟาร์มใน บี ใน ซี ปรากฏว่าโรคจากข้อ
ครับ
เอาละพอรู้อาการเนาะไข้ขาแข็งหรือไข้สามวัน
ใช่
หนึ่งซีซีต่อน้ำหนักห้าสิบกิโล
ใช่
ฉีดไปเลยครับทุกวันที่
ครับเดินเป็นเก้งๆก้างๆครับ
ส่วนใหญ่อาการที่ชัดๆคือมัน
มาจากฟาร์มไหนครับ
อเจริญ
รุ่นนี้
ฟาร์มควายไทย
ที่
ธานี
โอ้
เจ็ดตัว
วันนี้ได้ที่เท่าไหร่
ที่หนึ่ง
แล้วแต่ท่าน
เคยประกวดมากี่ครั้งแล้ว
คุณหมอเอ็กซ์จัดยังไงเอาไว้ตรงกลางเลยก็ได้
ชนะไม่กี่สนามแล้ว
เก่งนะ
ก็ชนะ
เป็นหัวหน้ากลุ่มยุทธศาสตร์
ชื่ออะไรครับ
มิลินครับ
เป็นเพื่อนสมัยเรียนด้วยนะ
เพศเมียใช่ไหม
นะครับ
ในอายุ สิบแปด เดือนเนี่ยก็เห็นบอกว่าสองเดือนเองมันก็จะครบ สิบแปด ไปแล้วเป็นที่มีความสวยงามทุกตัวขอเสียงปรบมือให้เจ้าของควายและควายนะครับน่าจะอายุน้อยกว่าซึ่งเมื่อกี้ก็ถามเจ้าของแล้วก็น่าจะจริงๆว่ามีอายุน้อยนะครับ
การบริหารส่วนตำบลเมืองเก่าของเรา
คืออยู่ใน
จัด
เส้นเลือดอยู่ใน
วันอนุรักษ์ควายไทยขึ้นในปีที่สอง
พยาธิเม็ดเลือด
นะครับซึ่งปีที่ผ่านมานั้นนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเก่าได้จัดขึ้น
ครับอาจารย์
นะครับ
ครับคือพวกเหลือบนี่แหละ
ตอบรับจากชาวบ้าน
ยุง
ตำบลเมืองเก่าของกบินบุรีและ
นี่แหละ
จังหวัด
สาเหตุที่บางฟาร์มหรือฟาร์ม
นะครับซึ่งปีนี้เป็นปีที่สองนะครับในการจัดอนุรักษ์ควายไทย
คอกไว้ครับ
นะครับและต้องขอบคุณทุกฟาร์มเลยที่มาทั่วสารทิศหลายจังหวัด
ตัวที่เจอบ่อยนะครับที่บ้านเรานะครับตัวแรกมีชื่อว่าแร่เม็ดเลือดชนิดที่มีชื่อว่าทริปโนโซม
อยู่ในด้านการเกษตร
ครับ
ซึ่งมีความผูกพันกับควายไทยนะครับหรือว่าเรียกกระบือ
ไม่ก็เป็นทริปโนโซม
นะครับ
เลย
ครับ
ตัวที่สองคือบาบีเซีย
ซึ่งหลังจากที่
และตัวที่
เทคโนโลยีการทำเกษตรนั้นมีการเปลี่ยนแปลงไป
มาสามชื่อเพราะส่วนมากเราชอบเข้าใจผิดว่าเป็นพยาธิเม็ดเลือดแล้วไปฉีดยา
ให้ความสำคัญว่าควรที่จะ
แล้วมันหาย
นะครับอนุรักษ์ควายไทย
ซึ่ง
นะครับจึงได้จัดงานขึ้น
พยาธิเม็ดเลือดแต่ละชนิดใช้ยารักษาต่างกันนะครับอาจารย์ครับ
นะครับเพื่อเป็นการส่งเสริม
จะไปให้ยาแบบ
และเป็นการอนุรักษ์ควายให้ถูกวิธี
สมมุติให้ออกซิเตตราไซคลินมันก็ไม่หายมันจะหายเฉพาะอนาพลาสมาครับ
นะครับแล้วก็พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะครับแต่ละฟาร์มที่มาทั่วสารทิศทุกจังหวัดเนี่ย
อนาพลาสมานี้มันมีอาการยังไงครับคุณหมอ
นะครับก็มีทั้งมีการขายน้ำพันธุ์น้ำเชื้ออย่าง
พวกนี้
เรา
ดี
พยาธิ
ดูด้วยตาออกมาหรือต้องเข้าห้องแลบอย่างเดียว
นะครับแล้วก็ให้วิธีการเลี้ยงอย่างถูกต้องวิธี
คือพวกนี้ ถ้าอาการของมันอ่ะถ้าเปิด
นะครับ
ครับ
พยาธิเม็ดเลือดนะครับควายมันส่วนมากมันจะเริ่มผอม
ซึ่งตรงนี้ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเก่าก็รู้สึกว่าดีใจ
จะเริ่มผอม
ซีดครับ
ชื่นใจกับพี่น้องประชาชน
ผอมซีด
ทั้งสามตัวจะทำให้ซีดหมดเลย
ที่เข้ามาร่วมงาน เหนือจากสิ่งนั้น
หมายถึงว่าเปิดตาดูก็ซีด
ก็เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจของพี่น้อง
ใช่ครับ
แล้วเปิดจิ๋มดูก็ซีด
ชาวเมืองเก่า เป็นที่ภาคภูมิใจ
ใช่ครับ
นะครับ
ของพี่น้องชาวกบินของปราจีนนะครับเพราะงานนี้
กินแล้วไม่ค่อยอ้วนนะครับซึมผอมลง
เป็นการได้รับความเมตตาจากองค์พระเทพท่านได้มอบถ้วยรางวัล
คือพวกนี้มันเป็นโรคที่ค่อยๆทำลายร่างกายมันไม่ใช่
นะครับการชิงชนะเลิศ
ครับ
เป็นสามสี่วันเจ็ดวันป่วย
ของควายงาม ของเมืองเก่าเราปีที่สอง
ถ้าตรวจเจอหรือมีอาการแสดงว่าป่วยมาหลายเดือนแล้ว
และนับว่าเป็นมหากรุณาธิคุณสร้างความปลื้ม
ครับ
ครับมันจะทำลายเรื่อยๆ
ปิติตื่นตัวตื่นใจให้กับพี่น้องชาวเมืองเก่า
ซึมนะครับเบื่ออาหารและ
ชาวกบินชาวปราจีนอย่างยิ่ง
จะมีฉี่ถ้าถ้าถ้าใครสังเกตฉี่
นะครับงานตรงนี้เนี่ยนะครับต้องขอขอบคุณ
จะมีฉี่สีโค้กครับอาจารย์
สีโค้กคล้ายๆน้ำโค้กเลยใช่ไหม
ทุกส่วน นะครับขอบคุณทุกส่วน
ใช่ครับ
แต่ไม่ถึงกับเป็นเลือดเนาะแต่สีโค้ก
ขอบคุณท่านนายอำเภอขอบคุณท่านผู้ว่าที่จะมาเป็น
ใช่ครับ
ครับ
ประธานเปิด
มัน
นั่น
พิธี
มัน
นั่นคือ
หันไปเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ลำดับนี้ครับ ต่อไป